อีกหนึ่งจุด detail เล็กๆสำหรับงานเลี่ยมที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้สังเกตนะคะว่าในการใช้งานเลี่ยมฝังเพชรเนี่ยจริงๆเขาก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ให้มุมมองของงานกรอบที่แตกต่างกันไปค่อนข้างเยอะนะคะให้ลูกค้าได้ดูสองกรอบนี้กรอบที่ซ้อชี้อยู่นะคะเป็นกรอบทองฝังเพชรทั้งคู่ซึ่งกรอบนี้นะคะจะเป็นกรอบทองแบบฝังเพชรรอบซึ่งเป็นกรอบทองที่เรียกว่าใช้เทคนิคการฝังจิกค่ะ และจะเห็นความต่างของสองกรอบนี้นะคะเห็นไหมคะว่ารอบกรอบนี้เนี่ยสีที่อยู่รอบๆเพชรเนี่ยจะเป็นทองนะส่วนรอบกรอบนี้เนี่ยจะเป็นสีทองคำขาวมิติในการเห็นของสีของเพชรนะคะก็จะแตกต่างกันค่ะใครที่ชอบให้ตัวเหรียญนะคะดูเด่นกว่างานเพชรก็จะต้องเลือกเป็นการชุบสีเดียวนะคะคือเป็นการฝังเพชรแบบจิกแต่ใช้สีทองนะคะในการชุบหน้าเพชรให้ดูสีกลืนลงไปโดยกรอบนี้นะคะลูกค้าสั่งทำเป็นแบบฝังเพชรรอบโดยมีจั่วหัวเม็ดเด่นๆด้านบนตรงกลางและมีเกลียวหน้าตัดมิติขึ้นมาส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นการฝังแบบตัดใบบ้างฝังจิกบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปกับเนื้อทองคำก็จะให้ลูกเล่นของการมองเพชรที่เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นใครที่ชอบพระที่ไม่ได้ดูไซส์ใหญ่หรือว่าเพชรที่ไม่ได้ดูไซส์ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยก็อาจจะเลือกการฝังจิกที่เป็นแบบรอบกรอบไปเลยไม่ต้องมี detail การตัดใบอะไรมากมายนะคะส่วนใครอยากได้เพชรเด่นๆต้องมาแนวแบบสีหน้าทองคำขาวชุบเข้าไปอีกเพชรจะได้ดูโตขึ้นค่ะ